มี Roblox ก็ต้องมี Minecraft Welcome to Minecraft อันนี้ผมเล่นในตัว ที แอล Launcher ซึ่ง Launcher ของจริงกูโหลดไม่ได้ไม่รู้ไปแล้วกูเลยมานั่งเล่น ที แอล Launcher ทำไงได้ มันก็จะแหลกๆนิดนึงซึ่ง ผมขอ ปิดแอปที่มันจะเป็นเอ่อ Discord ปิดด้วยอ่าเหลือแค่สองแอปนี้แหละ แล้วก็ option อะไรวะอะไร video setting render chunk ปรับตามให้หมดนี่จะได้ ไม่ค่อยแหลก กูอยากรู้ถ้ากูปรับต่ำขนาดนี้ โอ้หมอโคตรนะแต่ก็ช่างมันเถอะกูยังพอดูได้ ภาพก็ประมาณนี้ ใช่ซึ่งมันเพิ่มความสมจริงให้ แบบนี้แล้วก็ลดความกระตุกให้คอมกูด้วยหลังจากการอัดคลิป โอ้ยเจ๊กูออกไปกูอัดคลิป อะไรนะ เออ โอเค อันนี้ โอ้แตงโมโตแล้วนี่หว่าอันนี้เพื่อนผมเอง เอ่อกดติดตามเขาเดี๋ยวเขาชื่อชื่อช่อง is me tag หนึ่งสองสาม กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวเรื่องนี้กูไม่เกี่ยวเพื่อนอันนี้แตงโมกูปลูกเองไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วกูต้องเอาไปเก็บก่อนละ เยี่ยมยอดมันไม่มีใครเห็นอะไร นะใช่ไหมเก่งอืมอันนี้คือบ้านของพวกเราอ่ะ ประมาณเนี้ยชั้นใต้ดินนะบ้านใต้ดินนะ โดเก็บ ไม่ใช่ของนี้ ตืด รู้สึกว่าของในกล่องนี้มันจะเริ่มเยอะแล้ว ใส่ลงไปใส่ลงไป อืมเอาไปอยู่พวกมึงอยู่ในนี้ให้หมดเลยเหี้ยขยะทั้งนั้นอะ bucket ถือว่าไม่เป็นขยะ แต่ก็เอาไว้ในนี้กองเก็บขยะ redstone เอาไว้ในนี้ ender pearl ไว้ในนี้ส่วนในพวกชิ้นนี้ อยู่นี่ก่อน เยี่ยมยอดกระเทียมดองอันนี้ อ่า เอาจริงแบบนี้ ไอเกมนี้เขาเล่นกันสี่คน มันมีเล่นกันสี่คน แต่อีกสองคนแม่งหายไปไหนไม่รู้หรอก อันนี้คือฟาร์มเก็บเกี่ยว เอาจริงไอ้ไอ้นี่มันมีไวรัสแต่ถ้ามาเถอะผมผมล้างไวรัสออกหมดแล้ว นี่คือผลผลิตในเดือนที่เราเก็บมาได้ กูจะเอาเก็บคืนทำไมวะไอ้ยังไงกูต้องปลูกต่ออีก อันนี้บ้านผมจะเป็นบ้านแนว แนวเอ่อปกปกป้องฐานมีกับระเบิดด้วยอะ แต่กับระเบิดโดนทำลายไปแล้วเพราะว่า ไม่โดนทำลายเพราะไม่ใช่หรอกมอนเหยียบมอนเหยียบไอ้เหี้ยมอนเหยียบ โอ้ยมึงเล่นอะไรของมึงไหนอ่ะ ไม่ใช่ไฟไหม้หลังคาหรอบ่แป๊บแป๊บ เก้ายังโตยังไม่หมดแป๊บแป๊บแป๊บเดียว เอ้ยยังไม่ใช่ไฟไหม้หลังคาแล้วเหรอวะ What are you doing, dude?
เออเพื่อนมึงทำอะไร กูอยากจะรู้เหมือนกันมึงสร้างมาทำไมทำ กูรู้ว่ามันว่ามันสร้างนี้แต่ มันสร้างอะไรนี่แหละเฮีย ฮะ ไอ้เหี้ยมันยิงไปข้างบน anti-air เหี้ย สมัยสงครามโลกสมัยสงครามโลกเหี้ยสงครามโลกสงครามอะไรวะเหี้ยสงสงคราม Phantom อ่า Phantom กับอันนี้เหรอ เหี้ยมันเป็นสงครามที่โคตรเยี่ยมยอดนะเหี้ยมัน Phantom กับกับบ้านกับปืนกับบ้านติดอาวุธมหาปลัยเหี้ย มึงดูเหี้ยดูสิ่งที่มันสร้าง กูนึกว่าค่ายทหารกูนึกกูนึกว่าค่ายทหารปกป้องกันระดับอันนี้ ซึ่งบ้านสภาพแวดล้อมข้างหน้าบ้านเราไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เอ้า เอ้า เอ้าน้ำน้ำอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ที่สวน เร็วเร็ว เอ้าน้ำมือแช่นี่แหละเย็นๆนี่แม่งพร้อม ไอ้ไส้เดือนอยู่ตรงนี้เนี่ย แช่น้ำอุ่นๆเนี่ยถ้าถ้าแช่น้ำอุ่นๆแล้วก็ อืม ชิบหายแล้วกู เราตัดไม้แป๊บนึง ใช้ขวานในการฟาดฟันไม้ ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนหวังว่าเขาน่าจะไม่รู้นะที่กูทำ อ่าเคแฮงเฮียเคแฮง เคแฮง if you want if you ถ้ามึงมาเห็นคลิปกูแล้วก็กูขอโทษด้วยกันแล้วกันนะ จุ๊บ เคแฮง if you if you see this I'm sorry to you I'm sorry but เอ้ยนี่ตรงนี้มันฟาร์มแบรอทเอ้ยแครอท นี่เอาไม่ เยี่ยม เอาอีแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว potato แป๊บเดียวมึงจะโตแล้วเหรอมึงโตเต็มที่อย่างยัง ส่วนตรงนี้จะเป็นฝั่งของ wheat ข้าวหอมมะลิ อ๋อมะลิเอ่อถ้าผู้ติดตามถึงยี่สิบเดี๋ยวจะ stream Minecraft ให้ดูเลยมึงพูดไปก่อนนะ ผู้ติดตามเอ้ยเหี้ยอ้าวกูตก ที่สั่งเวยที่สั่งเวยโคหรือว่าเฮีย แบบ ไอ้เหี้ยสภาพไอ้เหี้ยสภาพหน้าบ้านกูนึกว่าสงกูนึกว่าผ่านสงครามมาเนี่ย สภาพตรงนี้มันเละเละมึงมาดูสภาพของหลังบ้านนี่ ข้างบนบ้านแม่งอยู่ดีกินแบบเหมือนแบบไม่ผ่านไม่เคยผ่านอะไรมาแต่สภาพข้างหน้าบ้านเนี่ยกูนึกว่าผ่านสงคราม แล้วอย่างนี้เราก็ทำการตกเบ็ด enchant ดาบผมก็จะเป็น enchant smite เอาไว้ตีพวกม็อบประเภท undead อะไรเงี้ยมัน แล้วโคตรดีเวลากูจะเวลากูจะ fight กับพวกฝูงซอมบี้อะเฮียมันโคตรดีเลย ถ้ามี sweeping edge น่าจะน่าจะดีมั้ยน่าจะดีด้วย แต่แสดงหาไม่ได้ไง เวลยังหาได้เวลกูก็มีแค่เก้าอะ เชียจันเริ่มมา เออไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ตกปลาประจำของเรา ผมมาตกปลาหาอาหารซึ่งอาหารกูมีหนึ่ง stack ปลากูมีหนึ่ง stack ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ามาทำอะไรมาปิ้งกินนะ เราไปยาว เอาเนี่ยตัวหนึ่งมาเฮ้ยได้ สู้ สู้เลยล่ะ พันช์พันหนึ่ง power ไอ วี หนึ่งสู้ โคตรดี จะตกสักเอ่อประมาณห้าครั้งอะถึงจะกลับ แย่มาก ปลาปักเป้า งมึงเอามาทำไมเนี่ย กรวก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  แจมแมว แจมแมวด้วยกูเนี่ย สี่ สองตัวแล้วก็วันนี้ก็คุ้มอยู่อาหารก็ยังมีเพียงพออยู่ โอเคเยี่ยมกลับบ้านจะมืดแล้ว ซึ่งผมไม่ได้นอนมาหลายวันเอ่อเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เอ่อตอนที่ผมจะกดอัดคลิปคือ phantom มันลงมาตีผมก็เลยจัดการมันก่อนเนี่ยมันก็ได้ phantom remnant เก็บจำได้เก็บไว้ในนั้น <coughs> มึงดูเหี้ยของฟูขนาดนี้แม่งคือเสือไม่มีกรอบมันเหล็กหมดไอ้เหี้ยเหลือแต่เพชรห้าสิบสามกว่าเม็ด ไม่รู้มันหามาได้ไงนะไอ้เหี้ยไอ้เคฮังมันใช้ฟอร์จูนนะโคตรดีเลย ไม่รู้มันหามาไงสามสามห้าสิบสามเพชร เออ อัลตร้าแมนเหี้ยอัลตร้าแมนเหี้ยอัลตร้าแมน เว้ยคุณได้ยินเสียงอัลตร้าแมนเหี้ยอัลตร้าแมนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว มาไงเนี่ยอ๋อเดินขึ้นมา โอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยช่วยกูด้วยเหี้ยวิ่ง เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ลืมไปยังปรับเป็นของไม่ตกนี่หว่า โอ้ดูเลือดกูเนี่ย อ้าว มันปรับอ่าอันนี้เขาน่าจะปรับโหมดครีเอทีฟแล้วก็ไปเอาไข่มาซึ่ง ไม่นับครับอ่าอาจจะอันนี้เป็นการทดลองเครื่องเฉยๆนะเฮียไม่นับนะ กูไม่ผิดเอออะไรตีหลัง ไอ้สัตว์เครื่องนี้ก็เสือกใช้ได้ผลด้วยนะ ได้ไงกูว่าแล้วมันใช้คำสั่งไอ้เหี้ยเออใจช่างมันมันใช้คำสั่งในการ test เครื่องเฉยๆไม่ไม่มีอะไรหรอก เพราะมันไม่ใช่ตั้งคำสั่งโกงที่อะไรมากเราแค่ test เครื่อง บอกว่าของทุกอย่างที่กูพวกกูหามาเนี่ยทำเองหมดส่วน ไอ้พวกไข่พวกชิ้นเนี่ย ไอ้เคเอ็นเป็นคนทำคือมันจะทดสอบเครื่องก็ไม่นับนะมันไม่นับเป็นการโกงอะนะ แป๊บเดี๋ยวมา โอเคผมกลับมาไม่ทิ้งไปทิ้งขยะมา เดี๋ยว แต่ แต่ โอเค ซึ่งตอนนี้เอ่อไม่มีอะไรโอ้นี่ อ่าคือมีเป็นอ่ารายการแรกๆซึ่งมันไม่มีอะไรมาอัดตอนที่อ่าทุกอย่างมันจบลงแล้วก็ มึงขอกลับดับตัวลาไปตอนนี้ถ้าคลิปมันสั้นหรือมันน่าเบื่อเกินไปหรือมันอะไรเกินไปก็ขอขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำจริงผมแค่มาอัด อัด Minecraft เล่นๆเฉยๆซึ่งขอโทษเออผมขอโทษครับ อ่าผมกลับขออภัยเป็นอย่างสูงซึ่ง มันมันไม่มีอะไรทำจริงอ่ะคือผมมาอัดตอนที่มัน ทุกเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดไปเมื่อกี้อ่ะ เรื่องนี้คือ ก็ขอกลับตัวลาด้วยครับสวัสดีครับ เฮ้ยเยียบ หยุดอัดดิเฮ้ยมึงหยุดอัดดิวะ มาแล้วแม่ อ๋อลืมอ่ะ อันนี้